ความเจ็บปวดจาก BeautyStandard อะมันคือการเล่นกับความไม่มั่นใจของคนอะของเราคือหลักๆ มันจะเป็นเรื่องสิวคือสังคมอะจะคาดหวังเฮ้ยผู้หญิงต้องหน้าเนียนต้องผิวเนียน เวลาเราไปรวมญาติเขาก็จะทักหน้าเราและหน้าเป็นสิวนะ เอ้ย ก็แนะนำให้ไปรักษาสิว เราก็ไม่เข้าใจมันคือความหวังดียังไงวะทำให้เรากดดันอะว่าเราจะต้องไปทำนู่นนี้นี้นั้น ซึ่งอันนี้มันเหนื่อยนะเว้ย เพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าเวลาที่คนบอกว่าหวังดีมันคือ bullshit มากๆ สวัสดีค่ะ ชื่อสมายนะคะ ของเราคือหลักๆ มันจะเป็นเรื่องสิว คือเราอ่ะเป็นสิวตั้งแต่อายุ 15 ความเจ็บปวดจาก BeautyStandard อ่ะคือสังคมอ่ะจะคาดหวังว่าแบบเฮ้ยผู้หญิงต้องหน้าเนียนต้องผิวเนียน คือมันเห็นได้หมดเลยอ่ะตั้งแต่ในสื่อต่างๆ ในโฆษณา เราก็งงเว้ยแล้วเป็นสิวแล้วมันทำไมวะ มันก็คือธรรมชาติของมนุษย์มันก็คือฮอร์โมน เวลาเราไปรวมญาติเขาก็จะทักหน้าเราและหน้าเป็นสิวนะ มันก็ยังอดทำให้เรารู้สึกแย่ไม่ได้แล้วคือจะทักทำไมวะนึกออกปะคือมันก็เรื่องของฉัน เวลาที่คนมาบอกว่า เอ้ย ก็แนะนำให้ไปรักษาสิว เราก็ไม่เข้าใจมันคือความหวังดียังไงวะ มันคือการส่งต่อ BeautyStandard ที่ทำให้เรากดดันอะว่าเราจะต้องไปทำนู่นนี้นี้นั้น ซึ่งอันนี้มันเหนื่อยนะเว้ย เพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าเวลาที่คนบอกว่าหวังดีมันคือ bullshit มากๆ ต้องเล่าก่อนว่าโรงเรียนเราอ่ะเป็นโรงเรียนหญิงล้วน มันคือโรงงานผลิตกุลสตรี ที่พยายามจะทำให้ผู้หญิงอ่ะฟิตเข้าไปในโมเดลอ่ะจะต้องมีลักษณะแบบนี้หน้าตาแบบนี้ พยายามที่จะทำให้ยูนิฟอร์มของทุกคนอ่ะเหมือนกันด้วย ถ้ากลับไปดูงานเขียนของมิเชลฟูโกอ่ะมิเชลฟูโกจะเปรียบเทียบโรงเรียนไว้เหมือนเป็นคุกอ่ะคือมันเป็นระบบที่พยายามจะควบคุมและผลิตคนออกมาให้เป็นแบบ a certain way มันไม่มีแน่นอนอะความหลากหลายในโรงเรียนหญิงล้วน บางทีครูอะจะเอานักเรียนไปออกงาน แข่งขันนู่นนี่นั่นอะคือมันก็ต้องเลือกหน้าตาหรือถ้าคนนั้นเก่ง แต่อาจจะไม่ได้หน้าตาดีอะมันจะต้องมีการทำผมเกิดขึ้นเว้ยครูก็จะมาดูแลหวีผมใส่เจลอะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ยมันคือ BeautyStandard หมดเลย ที่สังคมอะมันมีภาพเอาไว้อยู่แล้วอะว่าคนที่ดูเอาไปนำเสนอได้มันมีหน้าตาแบบไหน และเราทุกคนถูกคาดหวังให้อยู่ตามกรอบนั้น ถ้าถามว่า BeautyStandard มันกดทับนักเรียนโรงเรียนยังไง เราว่าทุกคนน่ะต้องเคยผ่านประสบการณ์กีฬาสี มันจะมีการคัดเลือกลีดเขาไม่ได้คัดเลือกจากความสามารถในด้านการเต้น แต่เขาคัดเลือกจากหน้าตาที่ตรงกับ BeautyStandard อ่ะลีดมันก็เต้นไปอ่ะพวกกูก็ยกน้ำไป พวกกูไม่สวยไง กูเป็นสิว อันนี้เรารู้สึกว่าเป็น beauty privilege ที่แบบชัดมากๆในโรงเรียน คือถ้าพูดถึงเหตุการณ์ เวลาที่ครูคุยกับนักเรียนแล้วครู identify นักเรียนด้วยลักษณะรูปร่างภายนอกอะทำไมครูที่ควรจะให้ความรู้นักเรียนและให้ emotional support กับนักเรียน ถึงได้มาบูลลี่นักเรียนเองเลย คือเรารู้สึกว่าด้วยความที่ครูอ่ะเป็นคนที่มีอิทธิพลกับชีวิตของเด็กมาก ถ้าสมมติครูไม่เข้าใจตรงเนี้ยมันสามารถที่จะสร้าง trauma ให้กับเด็กได้เลยนะ รอบๆตัวเราอะไม่ว่าจะเป็นสินค้าโฆษณาที่ทำให้ผิวเราขาว อันเนี้ยมันคือทุนนิยม และมันคือทุนนิยมที่กำลังจะบอกเราว่า ความสวยจะต้องมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะ มันเป็นวงจรอุบาท มันคือการเล่นกับความไม่มั่นใจของคนอะสิ่งหนึ่งที่คนไม่ตรงตาม BeautyStandard รู้สึกอะคือเรารู้สึกว่าเรา unlovable อะจริงอยู่ที่มันกระทบทุกคนกระทบทุกเพศเหมือนกันหมด แต่เรารู้สึกว่า BeautyStandard อะมันกระทบกับผู้หญิงเป็นพิเศษ เพราะว่าในสังคมชายเป็นใหญ่อะผู้หญิงอะถูก treat ให้เป็น sex object พอมันเป็นแบบนั้นแล้วอะผู้หญิงอะเลยถูกคาดหวังที่จะต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้เป็นที่ต้องการของผู้ชายอะเราเลยรู้สึกว่า BeautyStandard อะมันก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาจากชายเป็นใหญ่อีกทีหนึ่งอะ คือเรารู้สึกว่าอย่างแรกอะมันต้องเริ่มที่ครูก่อนเลย ซึ่งครูก็ต้องเป็นส่วนสำคัญ ควรที่จะมีความเข้าใจในเรื่องความหลากหลาย เราต้องเลิกตัดสินกันที่รูปลักษณ์ภายนอกแล้วก็หน้าตา ด้วยความที่โรงเรียนอะมันคือสิ่งที่หล่อหลอมความเป็นเรา การเริ่มโอบรับความหลากหลายอะมันต้องเริ่มที่โรงเรียน มันต้องเริ่มตั้งแต่เด็กครูอะต้องไม่เป็นคนที่บูลลี่นักเรียนเอง เพราะว่าการล้อเลียนพวกนี้มันคือแผลอะที่ฝังใจคนคนหนึ่งไปตลอด เราก็เลยอยากให้สังคมอะก้าวข้ามผ่านการมองกันแค่รูปร่างภายนอกอะการที่เราจะบอกว่าผู้หญิงคนนี้จะเป็นที่ต้องการถ้าเขาหน้าเนียน ถ้าเขาผิวสวย ซึ่งมันคือรูปร่างลักษณะภายนอกหมดเลย ทำไมเราถึงจะต้องเอา value ไป attach กับภายนอกตรงนั้นอะเรารู้สึกว่ามนุษย์คนหนึ่งมีอะไรมากกว่านั้นมากเลยอะมากกว่าแค่รูปลักษณ์ภายนอก